สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammy Tarotduangdao นะคะ ชวนชาวราศีเมถุนค่ะ มาดู Love Guidance หรือว่าคำแนะนำด้านความรักของคุณในเดือนเมษายนกันค่ะ ไพ่บอกว่าคนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช่ ขอให้เราเปิดใจแล้วก็ลองคุยกับเขามากขึ้นนะคะ จะได้เรียนรู้อีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นค่ะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นค่ะ บอกว่าไพ่อยากให้สะท้อนความรู้สึกความคิดในจิตใจนะคะ แล้วก็ใช้ความไว้ใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจและศรัทธาในตัวอีกฝ่าย เชื่อว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณจะดีขึ้น ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนใหม่ๆด้วย ไพ่บอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเดินหน้าเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาก็ลองเรียนรู้เขามากขึ้น หรือว่าคนเก่าๆก็รักกันมาก